นปลุกหยังทั้งเฮียนนอกเฮียนใน
เฮียนหลังน้อยนั่นเด้ มาถูเฮียนหลังพี้เด้
นอนบ่หลับตื่นมาถูเฮียน
เออ มันบ่หลับ
เขาว่าฝันดีหลายแม่นบ่
เออ มันบ่หลับก็จะว่าสิเฮ็ดอีหยัง
ถูเฮียนกันนะ มันตั้งกล้ารอแล้วกูแต่ว่าเตรียม ฝันแต่มื้อนั้นติยาย ฝันว่าจั่งใดล่ะยาย
ก็จะว่าฝันว่ากันไปเอาของเฮียนแม่ใหญ่กา
ไปเอาของเฮียนแม่ใหญ่กา
เออ
แล้วจั่งใดอีกที่เนี่ย
เพิ่นเอาของให้ จะว่าเอาอีหยัง เพิ่นใส่ถุง ยัดใส่ถุงให้ก็ได้หิ้วมาบ้าน นั่นล่ะ
บ้านเลขที่ยายกา
99
99 จั่งใดงวดนี้ก็ 99 บ่ 99 ก็อัน 29 ว่าเตียง ให้ซื้อจั่งซั่นซะ พ่อแม่พี่น้อง อย่าว่าบ่ อันสิกลับหัวอีก กูก็บ่กลับแม่แล้ว ว่าบางหนึ่งฝันได้ 29 นี่ไง อย่าว่าบ่ ตีให้กันกันนั่น 929 แล้วก็ตีจั่งซั่นเดินบ่ คือ 299
ตอนมื้อสิออกพุ้นล่ะ จั่งสิฝัน
จั่งก็สิฝันใหม่อีก แต่งวดนี้บ้านเลขที่เพิ่น 99 ว่าเตียง อ่ะ 99 กับ 29 ละพี่น้อง